แต่ขี่ไปมันก็เบาอ่ะ มันไม่เหมือนไอ้พวกไอ้อันนั้นอ่ะ
แสดงว่าไอ้น้ำหนักก็สูสีกับไอ้ตัวนั้นเลยพี่ไอ้ตัวนั้น208กิโล
ใช่ไหม ตรงนั้น200หรอ
ตัวนี้มันจะดิบกว่า มันไม่มีอะไรเลย
แต่อันนี้มันไม่มี ABS แต่มันก็ขี่ได้อยู่ มันก็ไม่ได้ขี่อะไรขนาดนั้นหรอก
อันนั้นก็ไม่มีเหมือนกันพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ เดิมๆมันมีไหมมันมีไม่ใช่เหรอ
ถ้าเป็น ตัวอี
ตัวรถมันบ่
กบล็อกหนึ่งจะมี ABS พี่แต่ตัวนี้ไม่มีแต่ว่าถ้าเอาของอีกตัวหนึ่งมาจับยัดก็ใส่ได้เลย
อ๋ออีกบล็อกหนึ่ง อ๋อ เออ มันก็น่าจะแปลงใส่กันได้
ใส่ได้เลยพี่ไม่ได้แปลงแค่
ใส่ได้ไหม อ๋อ
เอาอันนี้มาใส่
ตัวเดียวกันบล็อกเดียวกัน
<laughs> ไปเดี๋ยวลองก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆมา เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่แหละ
เอ๊ะ
ใส่หมวกกัน เอานะฮะ
ตัว
อันนี้มันชื่ออะไรนะ
ครับ
รุ่นมันอะ
CFMOTO พี่
CFMOTO นี่ไม่เคยเจอเลย แต่เป็น2สูบเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห แต่งมาเยอะอยู่
ยังอันนี้
ยังใช่ไหม
ผมเพิ่งเอามาเลยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่า
เพิ่งเอามา อ๋อยังไม่ได้ทำ
เริ่มสั่งของแต่งมาแล้ว
อ๋อ โอเค โอเค
ข้างหน้าผม
ยังเดิมๆ
สั่งไอ้แฮนด์หมอบกับชิวมา
โอ้แฮนด์หมอบ โช้คมันเดียวกันกับพวก ER เลยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะคนละตัวพี่แต่แค่พวกไอ้เครื่องมันจะเป็น
อ๋อ บล็อกเดียวกันอืม
ใช่ครับพวกไส้ในอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง
อ๋อ โอเค มา เดี๋ยวมาลอง
แต่แค่ภายนอกไม่เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวเพื่อนๆมา เดี๋ยวหาไม่เจอ
โอ้ยมองไม่เห็นดูหรอก
<laughs> เออ ไม่ใช่หรอกมองไม่เห็น คันนี้มองไม่ค่อยเห็นอ่ะ คันนี้
ผมได้ติดไฟสปอตไลท์อยู่ตรงหม้อน้ำเอาพี่
อืม โอ้อ๋อนี่ไงใช่
ไฟมันไม่สว่าง
มันไม่ค่อยสว่าง อย่างว่ารถขี่เล่นเนาะ เอาอะไรกับความสว่างไม่ได้เลย
เอามาขี่แค่ 4-5 รอบเองพี่ แค่ไม่ค่อยได้ขับ
อืม
ปกติขี่แต่เวฟ
อ๋อ เหมือนกันอยู่นะก็ขี่พวกโซนิกพวกอันนี้ขี่เล่นไป มีประมาณนี้ กุญแจอยู่นั่นแหละ
ครับ
แต่มันไม่มี quickshift นะ <laughs> ก็ลอง feel ดู
ปกติขี่แต่เกียร์ธรรมดาพี่
ใช่ใช่ ลองดูลองดู อึ๊บ อันนี้มีบอกเกียร์อยู่ใช่ไหม หรือว่าไม่มี
บอกพี่
อ๋อ โอเค <laughs>
ตามมา
โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองรถน้องกันฮะ CFMOTO Naked 2สูบ แต่ผม เคยลอง เจ้า Z 900 ไปแล้ว
เยอะเลยพี่ ตัวนั้นหนักมาก
อ๋อ ก็ง่ายอยู่ คุมง่ายอยู่ โอ้แฮน โอเค <laughs> นำเลยก็ได้ นำเลย โอ้โห เสียงท่อ <laughs> เสียงลั่นฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองกัน
คือเก่าเด้อ
ฮะ
อย่าตบลงงัดขึ้น
เออ ตบลงงัดขึ้น เป็นเกียร์เดิมฮะ เดี๋ยวให้น้องเขาไปก่อน ไปเลย ลองอ่ะ ยังไม่ค่อยชินกับรถเลย ขับเบาๆแล้วกันลอง feel เฮ้ยได้อยู่นะ โหเบาเลยอะ เบาเลยอ่ะ โอ้ยวนตรงนี้เหรอ ไม่ได้วนตรงนู้นเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันจะพุ่งให้เลยวะ เมื่อกี้ไม่ได้กำคลัตช์ฮะ โอ้ยแปลกๆอะอย่างว่ามันต้องทำให้ชิน นี่คือ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยชินเลย <laughs> โอเคลองดู โอ้เล็กๆ เฮ้ยรอบมาไวว่ะ เฮ้ยรอบมาไวว่ะ ใช้ได้ใช้ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยปั๊บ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 เลย สนุกสนุกฮะ ดูรถผมอยู่ข้างหน้าหน่อย <laughs> ก็ได้อยู่นะนี่ แต่ยางผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ นี่ฮะค่อยๆขี่ไปเอ๊ะ ค่อยๆมา เป็นเหมือนกัน ค่อยๆมาค่อยๆมา เฮ้ยแต่มันเสียงสะท้านมากเลย ก่อน เสียงสะท้านมากเลย โอ้โห เสียงสะท้านเลย ดูละ <laughs> ขับลอง feel ฮะก็คือมันกระทัดรัดมาก ให้นึกถึงZ900ผมเลย นึกถึงเนี่ย Z900 อ่ะ นึกถึง Z900 เลย feel เดียวกันเลย Z900 อ่ะ แต่ว่า Z900 มันจะเสียงอีกแบบนึงเนาะก็มัน4สูบอันนี้2สูบ โอเคทุกท่าน จะลองซัดแบบระยะสั้นดูนะ แต่ว่ามันขับง่าย ก็มาอยู่ ก็มาอยู่ ก็มาอยู่ฮะทุกคน ได้อยู่นะได้อยู่ ขี่สนุกขำๆอ่ะ ฟิวสบาย มองหลังมองอะไรเลยก็ได้นะเท่ว่ะ โอ้โหแต่ว่าลั่นดีมาก โอ้ลั่นดีมากเลย ลั่นดีมากครับโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวจอดที่เดิม <laughs> ยังไม่ชินกับรถแต่รถดีอยู่ ดีมากรถดีมาก เดี๋ยวว่า ไหลแล้วกูไหล <laughs> ไหลแล้วโอ้โห ไหลเดี๋ยววาง มันหล่อแบบนี้ ทำไมมันหลอกวะ อ๋อ เอาอีกแล้ว เจอZ900ก็มาเจอคันนี้อีกแล้ว ของแต่งต้องกำให้สุดกำ2 นิ้วไม่ได้ โอเคฮะทุกคน ขี่ดีอยู่
feeling เป็นยังไงบ้างพี่
ได้โอ้ขี่สบายเลยเนี่ย คนละอารมณ์กันเลย
โอ้โหผมมาขี่สปอร์ตโอ้โหปวดหลังพี่ปกติขี่แต่ naked อย่างเดียว
ใช่ มันต้องหนีบถังไง แต่พอเป็น naked นี่คือแบบขี่ง่ายอ่ะ
ขาผมไหม้มากแล้วพี่
<laughs>
ขนน่าจะไหม้หมดแล้ว
อันเนี้ยแค่ไม่นะค่าขับR1เนี่ยร้อนเลย ร้อนยันแขน
แต่ไอตัวนี้มันจะร้อนอยู่ประมาณช่วงนี้
อ๋อ ตรงข้อใช่ไหม โอ้บิ๊กไบค์ขับมาเยอะฮะ แถวนี้เยอะ เหมาะกับการขี่รถเล่นเนี่ย ไอ้ยะเดี๋ยวขอถอนนี้ก่อนแล้วกัน โอเคฮะ ก็จะเป็น เครื่องบล็อกเดียวแบบ AR ขี่สนุกอยู่นะ ดูดิ น้องเขาแต่งได้สวยมาก
แต่ไม่นะ
โอเคฮะทุกคน ก็จะเป็นการ meeting นะฮะ เดี๋ยวรอรุ่นน้องมาเพิ่มกัน ใกล้น่าจะมาถึงแล้วมั้ง นั่นไง มาแล้วฮะ มาแล้วมาแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> มาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้ว โอเคโอเคฮะ